ครับวันนี้นะครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับพาทุกท่านมาสายมูสายบุญนะครับกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกับภูมิภาคภาคกลางนะครับกับกองตลาดภาคกลางนะครับเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลางนะครับวันนี้เรามาที่จังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรีทริปนี้เช้านี้แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ชัยนาทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอยู่ที่สิงห์บุรี เดี๋ยวเราไปมูไปทำบุญไปเที่ยวไปกินเดี๋ยวทริปนี้มีอะไรสนุกสนุกแน่นอนครับ ครับที่แรกที่เราจะมาทำสายมูสายบุญนะครับกับภูมิภาคภาคกลางกับกองตลาดภาคกลางนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้เรามาที่วัดป่าสักที่แรกเลยเราก็จะต้องมากราบพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อกำจัดซึ่งเป็นผู้บุกเบิกนะครับวัดป่าสักแห่งนี้และเป็นคน ทำตะกรุดยักษ์ใหญ่ให้เราได้มาบูชาและรอดเพื่อความเป็นสิริมงคลเที่ยวแล้วรอดมูแล้วรวยเดี๋ยวไปยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานจังหวัดลพบุรีนะครับคุณจิรารัตน์มีงามนะครับหรือว่าผอติวของเรานะครับพี่ติ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเอมี่ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยเมืองก็เริ่มเปิดแล้วโควิดก็เริ่มคลี่คลายแล้ว
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามพี่ติ๋วว่าในทิศทางของการท่องเที่ยวสามจังหวัด
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทตอนนี้มีเตรียมการรองรับอะไรมั่งครับ
ค่ะก็ทั้งสามจังหวัดตอนนี้เป็นนับไว้เป็นสามจังหวัดภาคกลางซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวเลย
ครับ
นะคะถึงแม้ว่าโอเคตัวโควิดเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆก็ตามสถานการณ์นะคะแต่ทั้งสามจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานราชการเนี่ยต่างก็จะดูแลคุ้มกันแล้วก็เร่งในเรื่องของวัคซีนกันอย่างเข้มข้นนะคะอย่างตอนนี้ที่เราอยู่ที่ที่ชัยนาทเนี่ยนะคะทางจังหวัดชัยนาทเองก็มีมาตรการเข้มข้นเรื่องการฉีดวัคซีนตอนนี้คนที่รับเข็มแรกของจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเข็มสองก็
นั่น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข็มสามก็ตามมาเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านบอกเองเลยว่าท่านพร้อมจะเปิดจังหวัดเพื่อการท่องเที่ยว
นั่น ครับ
ดังนั้นเราจึงมีงานมหกรรมหุ่นฟางล้วนและของดีศรีชัยนาทระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ที่จะถึงเนี่ยช่วงนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งแนวโน้มของการท่องเที่ยวของชัยนาทจะดีส่วนลพบุรีแล้วก็สิงห์บุรีก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะทางจังหวัดเองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็เห็นถึงเรื่องของเศรษฐกิจของจังหวัดเป็นหลักท่านก็บอกว่าโควิดมาแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้ผู้ประกอบการและชาวบ้านต้องอยู่ให้ได้เพราะฉะนั้นจึงเปิดเต็มที่เรื่องการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
นะคะอย่างอย่างแค่เส้นสิงห์บุรีตอนนี้ก็เริ่มที่จะเรื่องเรื่องของการท่องเที่ยวทางวัดก็เริ่มเข้ามานะคะท่านผู้ว่าราชการเองก็สั่งท่านรองผู้ว่าน่ะดูแลแล้วก็ช่วยกันที่จะ
ครับ
ชักชวนให้เราชักชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้ว
ครับ ครับ
นะคะ ก็ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ โรงแรมที่พักเองก็มีกระแสในการเข้าพักอย่างดี
ครับ ครับ
ร้านอาหารเองก็เปิดได้
เห็นบอกว่าตอนนี้สิงห์บุรีนี่โรงแรมใหม่
นะคะ
ๆ เยอะมาก
<chuckles> ค่ะ มีโรงแรมน่ารักๆเล็กๆนะคะ
ครับ
เกิดขึ้นมาที่พักแบบย่อยๆเกิดมาหลายแห่งนะคะ
ครับ
และเป็นธรรมชาติด้วย ร้านกาแฟก็เปิดรองรับกัน
ครับ
นะคะ เรียกว่า เอ่อ ประชาชนชาวสิงห์บุรี ลพบุรี แล้วก็ชัยนาทเนี่ย ทุกคนตระหนักถึงเรื่องมาตรการ
ครับ
อยู่แล้ว มีการขอชาและชาพลัสเพิ่มมากขึ้น
ครับ อาอย่างงี้เราก็มั่นใจได้เลย
อา นะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ สามจังหวัดนี้ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลย แหล่งท่องเที่ยวก็ ก็สวยงาม
ครับ
วัดวาอารามตอนนี้เราก็ เอ่อ โปรโมทเต็มที่ ท่องเที่ยวทางวัดเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่สามจังหวัดเรากำลังชูอยู่ค่ะอยู่ที่วัดนี้
ครับ ครับ
ที่วัดป่าสักแห่งนี้
ใช่ครับ
นะคะ เราทททเองก็เอาเข้าไปอยู่ใน Unseen New Series ของทททด้วย
ครับ เห็นบอกว่าปีนี้นี่ลพบุรีเขาวงพระจันทร์นี่แบบว่าถล่มทลายมาก
นะคะ โอ้โฮ ไม่ต้องโปรโมทอะไรเลยนะคะ ทททแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็มากันเหลือเกิน
ปลอดภัยใช่ไหมครับ?
ปลอดภัยไร้ ไร้ปัญหากลับไปเรายังกลัวกันอยู่นะคะอาจารย์ว่า
ครับ <chuckles> ใช่ครับจริง
จะมีกระแสกลับมาไหมว่ามาติดมาจากเขาวงพระจันทร์
ใช่
อันนี้ก็ไม่มี
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ แล้วทุกคนที่มาเที่ยวกับอาจารย์ก็คือรู้ รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร
ครับ
ให้ความร่วมมือกับทางพื้นที่และทางวัดเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ เห็นเขาบอกว่าการเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์เนี่ยเป็นการเดินเพื่อสุขภาพด้วย
จ้ะ
ไม่ใช่เพื่อบุญอย่างเดียว
จริงถูกต้องเลย
ครับ
หลายคนเนี่ยมาเพื่อเพื่อจะออกกำลังกาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ อ่า ก็เป็นแนวโน้มที่ดี
แล้วก็ เอ่อ ที่พักลพบุรีเนี่ยก็มีที่พักใหม่
จ้ะ
ๆ ที่เกิดขึ้นที่น่ารักมาก เห็นบอกว่าเข้าโครงการเที่ยวด้วยกัน อะไรอย่างงี้ด้วยเยอะใช่ไหมครับ?
มีเข้าโครงการเที่ยวด้วยกัน
ครับ
กันจำนวนมากนะคะ ก็มาตรการของจัง เอ่อ ของประเทศอะนะคะ รัฐบาลเนี่ย ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เราก็ช่วยกันกระจายผลนะคะ
ครับ อา เห็นไหม สาม จังหวัดนี้รับรองได้ว่าคุณมาเที่ยว คุณจะสุขสบาย อิ่มท้อง อิ่มกาย อิ่มใจแน่นอนนะครับ ด้วยการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็คนในพื้นที่จังหวัดนั้น ๆ นะครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณพี่ติ๋วมากเลยนะครับกับ
ขอบคุณอาจารย์เอมมี่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันวันนี้นะครับ เที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลางชัยนาทสิงห์บุรี มีอะไรดีๆอีกเยอะครับ ครับ วันนี้นะครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ ก็ได้อยู่กับรองผู้อำนวยการนะครับ ภูมิภาคภาคกลางนะครับ กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ พี่นุสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เนี่ยเรามาวัดป่าสักพี่นุรู้สึกไงบ้าง
อ่า มี รู้สึกมีความสุข มีความสบายใจนะครับ อ่า กับการที่ได้เข้ามาในวัดซึ่ง เอ่อ หลวงพ่อนะครับ ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านได้ อ่า มีอะไรอะ สิ่งดี ๆ วัตถุมงคล หรือแม้กระทั่งการ
เข้มขลัง
ครับ ในการที่จะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนเข้ามา อ่า ทำบุญ แล้วก็เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ก็จะได้สิ่งดี ๆ หรือสิ่งที่เป็นมงคลกลับเข้าไปกับชีวิตติดไปด้วย
พี่นุเห็นตะกรุดยักษ์วันนี้เนี่ย
ครับ
พี่นุรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ รู้สึก จะบอกว่ามันรู้สึกมหัศจรรย์ก็ว่า ก็ว่า ก็จะพูดได้ เพราะว่าสิ่งที่ อะไรอะ วัตถุมงคลพวกนี้เราอาจจะเห็นที่ผ่านมามันอาจจะมี ขนาดซึ่งไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะครับพอมาเห็นก็เลยรู้สึกโอ้มันมันมันอะไรที่มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก
ใช่ครับ งานเทศกาลท่องเที่ยวที่ผ่านมาครับ ตะกรุดอันนี้เนี่ยก็ลอยไปอยู่ที่สวนลุม
ใช่ครับผม
แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างมากเลย
ใช่ใช่ครับ
จนคนเริ่มเข้ามาเยอะมากเลย
ครับ
พี่นุว่าอีกหน่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยวัดจะแน่นขนาดไหน
อ๋อก็คิดว่าน่าจะภายใต้ถ้าหากว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ
โควิดซาลง
อามันก็จะทำให้คนเนี่ยเขาเดินทางเข้ามากันอย่างมากแล้วก็ยังไงอะจะเข้ามาบูชาโดยเฉพาะจริงๆเข้าเข้ามากราบไหว้
ครับ
นะครับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าหลวงพ่อแล้วนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีอ่าสิ่งอื่นๆที่จะตามมาในการที่จะเข้ามาทำบุญ
ใช่ครับ
นะครับหรือเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อที่ท่านมีวัฏฏะที่ดีที่สวยงามนะครับซึ่งซึ่งซึ่งท่านได้ทำเอาไว้แล้วแล้วก็ถึงท่านจะไม่อยู่นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่ยังจะอะไรอะมีความน่าสนใจที่จะทำให้คน
ครับ ต่อยอดเอาไว้
ต่อยอดหรือเข้ามาเข้ามาชมเข้ามาสัมผัสในสิ่งที่ท่านทำอะไรเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับเข้ามาเข้ามาสัมผัสแล้วก็เข้ามาจะเรียกว่าเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตในครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ก็เลยอยากให้พี่นุช่วยเชิญชวนกับพี่น้องประชาชนชาวไทยว่าให้มาเที่ยวภาคกลางไงบ้างครับ
ครับ การเข้ามาท่องเที่ยวภาคกลางนะครับภาคกลางเป็นภาคเอ่อที่เที่ยวง่ายเที่ยวใกล้นะครับสบายๆแล้วเราก็มีอะไรอะแหล่งท่องเที่ยวก็ดีนะครับอีกมากมายในหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งจังหวัดชัยนาทเองก็เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัดของภาคกลางนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็ดีหรือแม้กระทั่งวัดวาอารามซึ่งวัดป่าสักนี่ก็เป็นหนึ่งในอันซีนของทททด้วยเช่นกันก็คือตะกรุดยักษ์ที่ได้กล่าวไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดป่าสักก็ดีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดชัยนาทเนี่ยนอกนอกเหนือจากสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่จะดึงดูดหรือเชิญชวนให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดชัยนาทเองก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่น่าสนใจที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับสัมผัสนอกเหนือจากการเข้ามากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องอย่างผลไม้นะครับที่เป็นของฝากของอ่าของทานซึ่งเป็น
ครับ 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 ใช่ ตอนนี้เพื่อสุขภาพมากเลย
ใช่ใช่ครับและโดยเฉพาะเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดชัยนาทเองซึ่งมีความสวยงามอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่คนที่เดินทางเข้ามาจังหวัดชัยนาทไม่ควรพลาดที่ต้องเข้าไปเยี่ยมชมนะครับอันนี้ก็เป็นอีก
ครับ
หลายๆจะบอกว่าหลายๆแหล่งหลายๆอย่างที่ยังมีอะไรที่น่าสนใจของจังหวัดชัยนาทอีกมากมายที่อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวท่านอื่นๆที่ยังไม่เคยมาหรือเคยมาแล้วก็ดีนะครับกลับเข้ามาเที่ยวจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความสวยงามนะครับน่าอยู่น่าท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีสิ่งของหรือสินค้าหรือหัตถกรรมอื่นๆที่ยังอยากให้เข้ามาสัมผัสเพื่อที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาช่วยนะครับ
ครับ
ให้กับบรรดาชุมชนหรือนักชาวบ้านในจังหวัดชัยนาทได้มี
กระจายรายได้
อ่าครับผมก็จะเป็นโอกาสที่ดีซึ่งกันและกันนะครับซึ่งท่านก็จะได้สัมผัสความสวยงามก็ดีหรือความแปลกใหม่สำหรับท่านนะครับตื่นตาตื่นใจไปกับแหล่งท่องเที่ยวกับสิ่งของอื่นๆในจังหวัดชัยนาทนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนให้เข้ามาเที่ยวจังหวัดชัยนาทกันมากๆครับ
ก็วันนี้นะครับได้รับรู้ถึงวัฒนธรรม ความเชื่อ ธรรมชาติ วิถีชุมชนนะครับ ในจังหวัดชัยนาทเดี๋ยวเรานะครับจะนำเสนอไปในที่ต่อไปนะครับ กับภูมิภาคภาคกลางครับ ว่าเราจะไปไหน วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นุ้มมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเราไปในที่ต่อไปเราจะไปไหนกันครับ ครับวันนี้กูรูเอมี่ แชลแนล นะครับ ก็มากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ภูมิภาคภาคกลางนะครับ วันนี้เราเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายนะครับ ในสไตล์ภาคกลางนะครับ เรามาที่จังหวัดชัยนาทครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับนะครับ ท่านผอ.กองตลาดภูมิภาคภาคกลางนะครับนะครับ คุณสุรีพรพงษ์พาณิชย์หรือพี่ตุ๊กของเรานะครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กครับ รู้สึกยังไงบ้างจากที่เราไปมูตอนเช้าก็ไปวัดป่าสักแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้มาที่วัดทรงเสวยมาไหว้ส้มฉุนแล้วพี่ตุ๊กรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกได้พลังบวกนะคะ คือตอนแรกภาคกลาง ถ้าพูดถึงชัยนาทเนี่ย คนจะนึกถึงแต่ฟาร์มนก แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรอะค่ะ แต่พอมาที่นี่แล้วเนี่ยทำให้รู้ว่ามีสิ่งดีๆมากมาย โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นพลังให้ทุกคนที่มากราบไหว้สักการะนะคะ เมื่อเช้าเราก็ได้ไปทำพิธีสืบสะเดาะเคราะห์นะคะ เสริมดวงกันที่วัดทรงเสวย ซึ่งท่านท่านเจ้าอาวาสท่านช่วยทำเป็นงานแรกเลยนะคะสำหรับที่ของเรานะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ได้มากราบมาไหว้ท่านส้มฉุนนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของชัยนาทเลยค่ะทำให้รู้สึกว่าได้พลังบวกไปเต็มๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ
แล้ว
อาจารย์เอมมี่นะคะ
รู้สึกดีมากพี่ตุ๊กแล้วอยากจะบอกว่าความมั่นใจที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาพื้นที่นี้พี่ตุ๊กว่ากี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยเต็มร้อยเลยค่ะ เพราะว่าทุกวัดนะคะเขาก็จะมีที่วัดอุณหภูมินะคะ
เห็นไหม
มีการเช็คเอ่อมีการตรวจอุณหภูมิ แล้วก็มีการที่มีเจลล้างมือให้เราด้วย แล้วทางวัดเขาก็ดูแลนะคะ อย่างเช่นที่เราไปวัดทรงเสวยอ่ะที่ขอโทษค่ะวัดป่าสักเมื่อเช้าเนี่ย
วัดป่าสัก
วัดป่าสักท่านก็ท่านก็คือจำกัดคนเข้าในพระอุโบสถนะคะ
ฮะ
ก็คือทำให้เรามั่นใจมากนะคะ และยิ่งได้ไปสัมผัสสัมผัสพลังดีๆ ได้ไปสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดก็คือตะกรุดยักษ์ซึ่งเป็นอันซีนที่สำคัญของจังหวัดชัยนาทเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่า มีความสุขแล้วก็ได้รับพลังกันเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความปลอดภัยด้วยค่ะ
เห็น เห็นบอกว่าภาคกลางเนี่ยมีสไตล์สายมู Amazing อีกเยอะมากเลยใช่ไหมครับพี่ตุ๊ก
ใช่ค่ะ มีมากมายเลย ซึ่งที่ไหนบ้างนั้นติดตามกับอาจารย์เอมมี่ก็ได้นะคะ
ฮะ
อาจารย์เอมมี่พาไปตั้งหลายรับรองได้ชมหลาย ๆ ที่แน่นอนค่ะ
แล้วก็
ภาคกลางเนี่ยค่ะ
ทททนะครับก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าเที่ยวไหนเที่ยวง่ายเที่ยวใกล้เนี่ยก็สไตล์ภาคกลาง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่า
อย่าลืมนะคะ เพราะว่าเที่ยวใกล้กรุงเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลาง
ครับ
ก็ต้องมาภาคกลางกันนะคะ ไม่จำกัดแค่ภาคกลางนะคะ
นะครับ
ภาคอื่นก็มาเที่ยวได้ เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวภาคกลางเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันมาก ในวันหนึ่งท่านสามารถไปได้หลายที่เลยนะคะ
น่ะเห็นไหม
แต่ที่อย่าลืมนะคะ มาชัยนาทก็ต้องไปที่วัดป่าสัก
วัด วัดป่าสักตอนตะกรุด
ไปตะกรุดยักษ์นะคะ แล้วก็มาวัดทรงเสวยมาไหว้ส้ม
น้องส้มฉุน
นะคะ มาพบกับส้มฉุนของเราค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในสถานที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวทททภูมิภาคภาคกลางจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กกับอาจารย์เอมี่จะพาทุกท่านไปเที่ยวมีครบเลยวันนี้สายมูสายบุญสายกินสายเที่ยวลงครบหมดนะครับ
ใช่ค่ะ มาดูสิ่งดีๆในชัยนาทกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในที่ต่อไป
ค่ะ
หลังจากที่เราไปสองวัดก็ได้แก่วัดป่าสักแล้วก็วัดทรงเสวยนะครับทททภูมิภาคภาคกลางเนี่ยก็ได้แวะมาเยี่ยมวิสาหกิจชุมชน หลังจากที่เราไปนู่นไปนี่มาเราก็ต้องดูด้วยนะว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขามีอะไรขายบ้างในยุคภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นี่ดูดิ กระเป๋าทำจากผักตบชวาวิสาหกิจชุมชนบ้านอ้อยนะครับ กระเป๋าสวยงามมากขอบอกว่าสวย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงแล้วก็ใช้อย่างได้ทนทานมากๆนะฮะก็จะเห็นได้อย่างตามรูปมีกระเป๋ามีรองเท้ามีกระจาดใส่ของมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครมาชัยนาทก็อย่าลืมนะครับมาแวะวิสาหกิจชุมชนบ้านอ้อยครับเป็นสถานที่ที่คุณควรจะแวะมาดูมาอุดหนุนสินค้าชาวบ้านนะครับซื้อของไทยใช้ของไทยแล้วคุณจะรู้สึกว่าจังหวัดเล็กๆเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นสตอรี่เยอะมากเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ ดีไซน์ดีนะคะเนี่ย มีถุงด้วย
เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยมากับทททภูมิภาคภาคกลางเนี่ยไปสายมูสายบุญมาสองวัดแล้ว และเราก็ไปที่บ้านอ้อยบ้านผักตบชวาที่ทำวิสาหกิจชุมชนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทททพาเรานะมาทานอาหารว่าง ของดีของที่นี่คือ เมี่ยงดอกบัวนะคะ ร้านนี้ใครๆก็ต้องคุ้นนะคะ มาชัยนาทเนรมิตคาเฟ่นะคะ อันนี้เป็นของดีของร้านเนรมิตคาเฟ่แล้วก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยบวชชี ของเนรมิตสวยงามมาก คือแบบว่าทานรับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้าคนชอบทานของหวานมาที่นี่ต้องสั่งกล้วยบวชชี แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นชุดขนม ขนมไทย นี่น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าใครเป็นสายของหวานนะ ที่นี่ก็แบบว่ามีหมด และน้ำที่นี่นะ อันนี้คือไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้เป็นอิตาเลียนโซดานะคะ เป็นน้ำผสมอัญชันกับโซดานะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เนรมิตเนี่ยเขาเปิดบริการเนี่ยตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็จนถึงหัวค่ำที่สำคัญที่สุด ตอนนี้เนรมิตคาเฟ่มีที่พักแล้วด้วยนะคะ มาชัยนาทเนี่ยได้กระทั่งว่าคุณมา ทานอาหารถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจ คุณก็สามารถพักที่นี่ได้ด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเป็นที่พักใหม่แลนด์มาร์คใหม่ของชัยนาทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมมานะคะทททภูมิภาคภาคกลางเนี่ยก็ขอนำเสนอทุกท่านขอเชิญชวนทุกท่านมาที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มีดีๆเยอะมากแล้วก็ที่ร้านนี้ได้ชาเรียบร้อยแล้วปลอดภัยแน่นอนครับ ครับกูรูเอมี่ แชลแนล นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่เนรมิตคาเฟ่นะครับทททภูมิภาคภาคกลางนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราไปสายมูสายบุญ
ค่ะ
แล้วก็ไปเยี่ยมวิถีชุมชนนะใช่ไหมพี่ตุ๊กเนาะที่บ้านอ้อย ทุกคนก็ไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยในเรื่องเอ่อกาตาก้าที่เป็นดอกบัวเอ่อเออผักตบชวา
ตบชวา ค่ะ
เนาะ
ดีไซน์เก๋ๆค่ะที่จะไม่เห็นที่อื่น
ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกร้อนไง พี่ตุ๊กเขาก็เลยบอกว่าอ่ะน้องๆมานั่งทานอาหารมานั่งทานเครื่องดื่มของว่างนะ
ของความแบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋นะคะ
คือบรรยากาศแบบข้างหลังดีมาก คือข้างหลังเป็นทุ่งนาแบบว่าเขียวมาก
ค่ะ
ธรรมชาติดีๆแบบนี้ คุณมาสูดลมหายใจแห่งเมืองพระแม่โพธิ์ศพ
ค่ะ
น่าเห็นไหม
อาใช่เลยค่ะเมืองข้าวเลย
เมืองข้าว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ร้านเนรมิตคาเฟ่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คุณจะต้องมาท่องเที่ยว แล้วก็เอ่อเรียกว่าถ้าคุณพลาดมาเนี่ย คุณจะเหมือนมาชัยนาทไม่เต็มที่
มาไม่ถึงเลยล่ะ
อ่ะถูกต้องแอบพี่ตุ๊กฟินมากเลย คืออยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ เมี่ยงก็มีทานเนาะอย่างอย่างที่ที่อาจารย์เอมี่เสนอไปก็จะมีเมี่ยง
ค่ะ
เมี่ยงดอกบัว มีน้ำและขนมไทยเขาอร่อยมากพี่ตุ๊ก คือแบบว่ากินแล้วนี่ลืมความหวาน ลืมน้ำตาลขึ้น อยากจะบอกว่าอาหารที่นี่เครื่องดื่มที่นี่ใส่แบบวิถีชุมชนเข้าไปด้วยคือมี
อ่าใช่ค่ะ
ตอกจักสานนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าสไตล์ที่เราต้องการสั่งนะคะ วันนี้นะคะพี่ตุ๊กนะคะผอ.กองตลาดภาคกลางเนี่ยก็ได้พาทุกท่านเนี่ยมานะคะเสนอในเรื่องมุมมองการท่องเที่ยวนะคะ ในเรื่องธรรมชาติวิถีชุมชน แล้วก็สายบุญนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปไหนกันต่อพี่ตุ๊ก
ยังไม่บอกอ่าเดี๋ยวต้องติดตาม
อ่ายังไม่บอกเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ที่นี่นะคะ ที่พามาเนรมิตคาเฟ่ที่นี่นะคะ ต้องขอบอกนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ยเขามีการที่แบบผสมผสานเครื่องดื่มนะคะ สไตล์แบบเก๋ๆแบบคนเมือง แต่มีการนำผลิตภัณฑ์ จี ไอ ในพื้นที่
นั่นไง
มาเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ เราต้องไปดูนะคะ กาแฟที่ผสมด้วยน้องส้มโอนะคะเป็นส้มโอชัยนาทพันธุ์ขาวแตงกวาพลาดไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือทานกันหมดไปแล้วค่ะ ไม่ทันค่ะ มาถึงแบบเหนื่อยกันมากก็เลย
ร้อนด้วยนะฮะ
กินกันจนเกลี้ยงกันไปแล้วนะคะ
ฮะ แล้วก็สุก
อันนั้นอ่ะเป็นสูตรที่คุณต้องมาลอง
ถูกต้องนะฮะ
ถ้าคุณเป็นคนคอกาแฟคุณต้องลองให้ได้นะคะ
นะครับ
ที่นี่มีความเก๋ตรงที่ว่าเป็นเรื่องของแบบนำเป็นเรื่องของเมืองมาผสมผสานกับชนบทได้นะคะ เอาอาหารที่แบบดีไซน์แบบคนเมือง โดยที่ใช้วัตถุดิบนะในท้องถิ่นมาผสมผสานต้องไม่พลาดห้ามพลาดนะคะ
นะ
และอย่างบรรยากาศดูสิคะบรรยากาศดีๆนะคะ
น่ารักมากเลยพี่ตุ๊ก
สไตล์ สไตล์ร้านก็ที่เก๋มากนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนมาอยู่ต่างประเทศแต่ไม่ใช่ นี่คือชัยนาทไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่เมืองแหล่งท่องเที่ยวพัทยา แต่มันมีเก๋ที่ชัยนาทต้องมาค่ะ
เห็นไหมพลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวไหนอีกกับทททภูมิภาคภาคกลางเดี๋ยวติดตามนะครับ
ค่ะ มาด้วยกันนะคะ
ใช่ หลังจากที่เราออกจากร้านเนรมิตแล้วพี่ตุ๊กบอกว่าอุ๊บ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 ไว้ก่อนว่าเราจะไปไหน
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ค่ะ
ของทททภูมิภาคภาคกลางนะครับ ก็ได้จัดอาหารเลี้ยงนะครับคาราวานสายมูมื้อเย็นนะครับ ที่โรงแรมชัยแสงไพพาเลสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ตุ๊กงานนี้คืองานอะไรครับ
งานนี้เหรอคะ เราก็คือมีปาร์ตี้กันเล็กๆ แล้วก็เราจะมีกิมมิกกันนิดนึงว่าวันนี้เราจะมีการชิงเรื่องของมูกันว่าใครจะมูมากกว่ากัน
ครับ
มูแบบไหนกันบ้างนะคะ
น่ะ
วันนี้ปาร์ตี้เราจะเป็นธีมว่าให้นักท่องเที่ยวมา present เรื่องของการมูของแต่ละคนกันค่ะ
นั่นคือ
โดย ชุดการแต่งกายหรือว่าอะไรก็ตาม เดี๋ยวเราต้องมาตามค่ะว่าเขาจะมูกันแบบไหนกันบ้างค่ะ
เที่ยวทั้งทีต้องมีความรู้
ใช่
ต้องมีความสุขนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ เรามาท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ปลอดภัยจากโควิดนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้ว
และนอกจากนี้นะคะนอกจากที่เราจะมีปาร์ตี้แล้วเราก็ต้องมีการให้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะด้านหน้าเราก็เชิญผลิตภัณฑ์ชุมชนมาของสิงห์บุรีนะคะ
อืม ครับ ฮะ
มีทั้งเรื่องของผ้ามีทั้งเรื่องของขนม
ผ้าสิงห์บุรีนี่แปลกพี่ตุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูดูจากภาพเนี่ยที่เห็นนะฮะคือเป็นผ้าบาติกพื้นๆแต่แบบเขานิ่มมากนะพี่
ค่ะแล้วก็ลายคือตอนนี้ลายเรื่องลายขอกำลังดังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการทำบาติกลายขอด้วย
ใช่ใช่ จริงๆลายขอเนี่ย
มีทั้ง มีทั้งบาติกมีทั้งผ้ามัดหมี่นะคะมัดหมี่ลายขอด้วย
จริงๆลายขอเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีของคนสายมูนะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
ตัว S เนี่ยคือ satisfy เออ
อืมโอ้ความรู้ใหม่อีกแล้ว
ตัว S คือ satisfy ถ้าเกิดเราได้ถ่าย ความรู้สึกตัว S ลงบนตัวเนี่ยชีวิตจะ satisfy
โอ้
ทุกอย่าง
เอาละค่ะ งั้นงานนี้พลาดไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปช็อปกันนะคะ
อ่านะครับ
ก่อนที่จะมีปาร์ตี้กันไปช็อปกันด้วยนะคะ
ครับแน่นอนที่สุดครับวันนี้นะครับทททภูมิภาคภาคกลางจัดเต็มแน่นอนครับพี่ตุ๊กรับรองแล้ว
ค่ะ ใครอยู่ทางบ้านถ้าสนใจอยากช็อปสิงห์บุรีก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีผ้านะคะมีผ้าลายสวยๆต้องลองมาดูค่ะว่ามีแบบไหนกันบ้างนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูงานกันเลยครับว่าวันนี้เราจะผลิตทริปงานวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ